ผมเพิ่งมาถึงที่ โคโลราโดได้ประมาณ ห้าหก วัน ก็ มีเวลาได้พักผ่อน เจ็ตแลก เริ่มดีขึ้น ก็เริ่มได้ออกไปพื้นที่ต่างๆ ได้ไปคุย ได้ไปฟัง เรื่องราวต่างๆของคนในพื้นที่ มากขึ้น ก็อยากจะเล่าสถานการณ์ ของ โรคระบาดที่นี่ให้ฟัง นิดหนึ่งว่า มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ มากทีเดียว คือ ออกจากสนามบินมาเนี่ย ก็ แทบจะไม่ค่อยเห็นคนใส่หน้ากากเลย แต่เฉพาะในสนามบินก็จะเห็นคนใส่หน้ากาก พอเข้าไปในห้างสรรพสินค้าอะไรเนี่ย เราจะเห็นคนใส่หน้ากากประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สถานการณ์ต่างๆก็ธุรกิจต่างๆก็เดินไปเหมือนปกติ อาจจะไม่ดีเท่า ก่อนหน้านี้นัก แต่ว่ามันก็ ดูเหมือนปกติมากทีเดียว ซึ่งมันต่างจากบ้านเราที่ มันเงียบไปทุกอย่างเลย เงียบมากๆบ้านเรา แต่ที่นี่ทุกอย่างคนยังมีชีวิตชีวา ยังมีปาร์ตี้ ยังมี ความสนุกสนาน ยังมีอะไรกัน คล้ายๆกับปกติมาก ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดความต่างก็คือ ก่อนหน้านี้ อัตราการติดโรคมันจะสูงมาก แต่หลังจากเขาเร่งฉีดวัคซีนมาเนี่ย ในหลายๆพื้นที่มันจะลดลงแบบฮวบฮาบเลย ลดลงอย่าง น่าทึ่งมาก อย่างที่ ผมอยู่ที่โคโลราโดซึ่งเป็นเขตหนึ่งที่ มีคนฉีดวัคซีนค่อนข้างสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็จะเห็นอัตราของ โรคระบาดลดลงอย่างมากทีเดียว แล้วก็ไปดูเส้นกราฟที่เขาทำให้ดูว่าพื้นที่ที่ฉีด มีเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนสูงเนี่ย การลดลงของการติดเชื้อลดลงอย่างมาก แต่พื้นที่ที่ มีคนฉีดวัคซีนน้อย อัตราการ ติดโรคยังสูงอยู่ ทำไมคนยังฉีดน้อย ในเมื่อเขามีการฉีดอย่างง่ายทุกที่เลย คนพื้นที่ที่มีคนฉีดน้อยก็คือพื้นที่ที่ เป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนทรัมป์ เป็นกลุ่มคนที่ มี ความคิดต่อต้านวัคซีน ซึ่ง มันก็มีหลายความหลายกลุ่มเหมือนกันที่ต่อต้านวัคซีน บางกลุ่มก็ มีความเชื่อว่า โลกเนี่ยมันไม่จริง มันเป็นการเมือง มันเป็น อะไรที่หลอกลวงกัน อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเชื่อว่า การ ฉีดวัคซีนเนี่ย จะทำให้ บิลเกต ใส่ชิปอะไรสักอย่างเพื่อติดตาม ตัวเราตลอดเวลาเก็บข้อมูลจากเราได้ทั้งหมด บางกลุ่มก็มีความเชื่อทางศาสนา มีอะไรต่างๆมันหลากหลายความคิดมากที่นี่ ก็เลยทำให้พื้นที่ที่มีคนกลุ่มที่เชื่ออย่างนี้มากๆเนี่ย ฉีดวัคซีนน้อย ในวันนี้สถิติที่นี่ก็เห็นว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนป่วย ในพื้นที่เหล่านี้ก็คือ คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือพื้นที่ที่ไม่มีการฉีดวัคซีนนั่นเอง ฉะนั้น รัฐบาล ก็เลยพยายามที่จะ หามาตรการในการทำให้คนฉีดวัคซีนได้ยังไง ที่โคโลราโดเนี่ยตอนนี้ก็ มีการ เรียกว่า เหมือนกับ จับลอตเตอรี่กัน ก็คือคนที่ไปฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บ ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มเนี่ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ เขาก็จะไปจับหมายเลข ซึ่ง บ้านเราก็อาจจะต้องมีการไปลงทะเบียนกันก่อน ถึงจะใครอยาก จะได้รับรางวัลที่หนึ่งอาจจะต้องไปลงทะเบียนแต่ที่เนี่ยเขาไม่มีการลงทะเบียน ก็คือใครไปฉีดเขาก็จะมีการบันทึกข้อมูลไว้แล้วว่า คนนี้ชื่ออะไรหมายเลขเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเขา เขามีไว้หมดแล้วฉะนั้นเขาก็เลยจับฉลากทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ฉะนั้นเขาให้รางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์ ต่อคนต่อหนึ่งอาทิตย์ ซึ่ง อาทิตย์แรกเพิ่งจับไปเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานี่เอง ก็มีคนได้หนึ่งคน ก็ตื่นเต้นสนุกกัน ส่วนคนที่อายุยังน้อย สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย เขาก็จะให้ทุนการศึกษา ใครที่ไปฉีดแล้ว เขาก็จะจับรางวัลเหมือนกันใครได้คนนั้นก็จะได้ทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น ดอลลาร์ไม่ใช่ ห้าหมื่น บาท อันนี้ก็คือ อวิธีการที่เขาชักจูงให้คนไปฉีดวัคซีน ซึ่ง ข้อแตกต่าง ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือที่เนี่ยเขาจะทำให้ทุกอย่างมันง่าย แค่การไปฉีดวัคซีนก็ง่าย จองคิวฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเนี่ย ก็แค่ไปคลิกใน แอปพลิเคชันในอินเทอร์เน็ตแป๊บเดียวก็ได้ แล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ย แม้แต่จะ จับฉลากลอตเตอรี่กันเนี่ยมันก็ง่าย ง่ายมากก็คือเราไม่ต้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจับของเขาเอง อยู่ๆเราก็ได้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนุกสำหรับคนทั่วๆไป ซึ่ง ข้อดีของที่นี่ก็คือมันไม่ต้องใช้กระดาษมาก ไม่ต้องลงทะเบียนมากบ้านเราอะไรก็ลงทะเบียนอะไรก็ลงทะเบียนทุกครั้งที่ลงทะเบียนต้องบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนานั่นสำเนานี่ ก็จะวุ่นวายสับสนในเรื่องนี้ เพราะว่าบ้านเรามีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตแต่เราไม่ใช้เพื่อให้เกิดความง่ายแต่ที่นี่เขามีและเขาใช้ด้วย ก็ ก็เป็นความแตกต่าง ของการบริหารจัดการเท่านั้นเอง ซึ่ง ตอนนี้ คนก็จะรู้สึกว่าเหมือนปกติมากที่นี่ สิ่ง ที่เห็นความแตกต่างก็คือตั้งแต่มาเนี่ย เห็นคนเริ่มสนใจที่จะ มาปลูกผักทำสวนมากขึ้น มาเลี้ยงไก่มากขึ้น สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือ เมื่อวาน เราไปที่ บ้านหลังหนึ่งที่เขาเลี้ยงไก่ขายเป็นไก่พื้นบ้าน เขาเลี้ยงไก่พื้นบ้านไว้หลายพัน แล้วเขาก็ ขายไก่ทาง ออนไลน์ก็คือให้ส่งให้คนสนใจเนี่ยสั่งซื้อไก่จากเขา เราก็สนใจเราก็เลยสนใจไก่พื้นบ้าน เอามาเลี้ยงไว้กินไข่ เราก็เลยไป ไปที่บ้านเขาเลยไปดู แล้วไปเลือก เขาบอกว่า ในช่วงโควิดเนี่ย ออเดอร์ไก่เนี่ยเยอะมากจนเขาไม่สามารถผลิตไก่ได้ทัน นั่นหมายความว่าคนสนใจที่จะกลับ มาเลี้ยงไก่กินไข่เองมากขึ้น และก็คนเริ่มเห็นว่าการมีอาหารเป็นของตัวเองมันสำคัญมากขึ้น แล้ววันนี้ ก็ได้ไปที่ร้านขาย เครื่องมือหรือเมล็ดพันธุ์หรือต้นกล้าทางการเกษตร ร้านเกษตรนี่แหละ ไปที่นั่นปุ๊บ ซึ่งร้านนี้ผมก็ไปทุกปี ไปดูเมล็ดพันธุ์ไปดูต้นกล้า ปีนี้ เพิ่งหิมะละลายไปไม่นาน ปรากฏว่าเมล็ดพันธุ์ในร้านเนี่ย เหลือน้อยมากเหลือแต่เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆขาดตลาดอย่างรุนแรง นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่เป็นออร์แกนิกก็ยิ่งขาดมาก และต้นกล้าผัก มะเขือเทศผักอะไรต่างๆเนี่ย แทบจะไม่เหลือให้เห็นเลย เหลือเฉพาะแต่ต้นกล้าดอกไม้หรือไม้ประดับ ไม้ประแดก หมดเกลี้ยงเลย เขาบอกว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ใน ประวัติศาสตร์ของเขาเลยตั้งแต่ขายต้นไม้มา คนขายไก่เขาก็บอกว่าไม่เคยเห็นไก่ขายดีขนาดนี้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เห็นถึง การเปลี่ยนแปลงการตื่นตัวของผู้คนว่า วิกฤตครั้งนี้ มันทำให้คน ตื่นตัวถึง คิดถึงการ มีอาหารเป็นของตัวเอง เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาบางครั้งเนี่ยแทบจะหาซื้ออาหารไม่ได้ ลำบากมากแต่วันนี้ หลายๆคนก็เริ่มทำคอกไก่คนที่รู้จักกันหลายคนก็เริ่มเลี้ยงไก่มากขึ้นเริ่มเลี้ยงผักมากขึ้นตอนนี้ผมก็ต้อง ไปช่วยหลายคนทำสวนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เล่าให้ฟังว่า ในอเมริกามันเป็นยังไงบ้าง แม้ว่าเหตุการณ์เขาจะ ผ่อนคลายมากขึ้นกว่าในเมืองไทยแต่คนก็กลับมา คิดถึงการมี อาหารเป็นของตัวเองปลูกผักเองเลี้ยงไก่เองมากขึ้น และหลายๆคนก็เริ่มเห็นว่ามันสนุก เริ่มติดแล้วก็เริ่มทำสวนแบบเป็นจริงเป็นจัง มากขึ้นมากทีเดียวอันนี้คือ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังในช่วงเวลา ห้าหก วันที่ผ่านมาที่เห็นว่าเออมันน่าสนใจนะ บ้านเราก็คล้ายๆกันครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย พันๆแจกเมล็ดพันธุ์คนแบบว่า ไม่หวาดไม่ไหวครับบางวันนี่จดหมายเป็นปึกใหญ่มาก มาขอเมล็ดพันธุ์จนแพ็คส่งแทบไม่ทัน อันนี้คือ การเรียนรู้ว่า วิกฤตมันสอนให้เราเข้าใจว่าความมั่นคง ที่แท้จริงคือการมีอาหารเป็นของตัวเอง ผมเห็นคนเริ่มตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้น นี่คือสัญญาณที่ดีว่าเรา จะกลับมาสู่การพึ่งตนเองมากขึ้น นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไป อันนี้คือภายในร้านขายเบียร์คราฟต์เบียร์หรือ homebrew คนนี้เขา ทำเบียร์เอง ปลูก hop ที่เห็นเขียวๆด้านขวามือคือ hop แล้วก็ เขาก็มีคนเข้ามาดื่ม ทุกตลอดเวลา ก็เป็นบรรยากาศที่ ผ่อนคลายตามปกติ แม้แต่ในพื้นที่ ของ
Next event on the track is gonna be the girls
โรงเรียนนี่คือโรงเรียนที่มีการแข่งขันกันระดับเมืองใหญ่มาก
meter relay. That's meant to be a two-section final.
ระดับเขตที่ใหญ่มีหลายโรงเรียน เอาคนเอาเด็กๆมาแข่งขันกันที่นี่
Results from earlier in the day, the girls hundred meter dash, eighth place,
ซึ่งก็ มีพ่อแม่ติดตามมา ด้วย หลายร้อยคนทีเดียวไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อย
Kayla Kalani.
หกร้อย คนมาในงานนี้ ก็เห็นถึง ความ เป็นปกติความผ่อนคลาย เนี่ยก็ สนุกสนานกัน นี่คือ ร้านขายยา ซึ่งอยู่ในห้างสรรพสินค้าเหมือนในบิ๊กซีเหมือนในโลตัสบ้านเรานี่แหละ เราก็ไปยืนฉีดวัคซีนที่หน้าร้านแบบนี้เลย บรรยากาศใน บ้านที่เลี้ยงไก่ไข่เพื่อขาย เขาก็จะมีไก่หลายสายพันธุ์ ให้คนมาเลือกซื้อ ได้ตามต้องการ เจ้านี้ก็เลี้ยงไก่มาหลายปีมาก แต่เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เป็นช่วงที่ขายดีที่สุด เราก็เลยเป็นลูกค้า ส่วนหนึ่งของเขาเช่นกัน ซึ่ง เรา ได้มาสามสายพันธุ์ จากกลุ่มนี้
You can just open it and then take them out one by one.
จากร้านเนี้ย ก็จะเป็นพันธุ์
Let's see.
ตัวลายลาย
Mm.
สองอย่างพันละสองตัว ที่เราเอามา เป็นไก่ที่สวยมาก ไก่พวกนี้ก็จะไข่ดีแล้วก็ทนกับ สภาพอากาศที่ หนาว หิมะลงก็อยู่ได้ อากาศร้อนๆ เขาก็อยู่ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น พันธุ์ ที่ไม่ใช่พันธุ์ผสมที่อยู่ได้เองโดยไม่ต้องทำอะไรมากให้มัน มาดูที่ร้านค้าต้นไม้ ตรงนี้คือที่ที่เป็นพืชผักเต็มไปหมดเลย แต่ก่อนมันเตี้ยเยอะมาก แต่ตอนเนี้ย มันจะเหลือแต่ดอกไม้เท่านั้นเอง เหลือแต่ ไม้ประดับ เราจะหาซื้อ พริกมะเขือมะเขือเทศกะเพราโหระพา ผักที่เราจะปลูกกินในสวนเนี่ยไม่มีเลย ส่วนที่ขายเมล็ดพันธุ์ ก็จะมีช่องว่างมากทีเดียว ผักที่เราอยากได้ไม่มีเมล็ดเหลือเลย นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากในยุคนี้